ไอ้หนูก๋วยเตี๋ยวได้แล้วจ้า
ของใครครับ
Oh no! Yeah!
เล็กค่ะ หืม มึงอีกแล้วเหรอ ไอ้โรคจิต ป้าเก็บตังค์เลยไม่ดงไม่แดกมันแล้ว
เดี๋ยว กลับมาก่อนโอ้ย ผมไม่เล็กนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไอ้นมเอาใหญ่ๆให้ยายชามไม่งอกนะ
อะไรยาย โห คุยกับขี้เหรอ เดี๋ยวลง
ตรงไปเลยไหม